สวัสดีท่านผู้ชมแฟนเพจนะคะ รับเข้ามา ตามคำเรียกร้องนะคะคันนี้รถแทรกเตอร์คูโบต้าขนาดเล็กนะคะ บี ยี่สิบเอ็ด สี่สิบ นะคะ เครื่องดีเกียร์ดีสีเดิมนะคะคันนี้ รถแทรกเตอร์รุ่นเล็กขนาดเล็กอเนกประสงค์นะคะคันนี้นะคะคูโบต้า ยี่สิบเอ็ด แรงม้านะคะ มาพร้อมกับโครงกันอ้อยนะคะ ราคานี้เฉพาะตัวรถนะคะ หนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทนะคะ รถรุ่นเล็กขนาดกระทัดรัดประหยัดน้ำมันดีนะคะ เข้ามาตามคำเรียกร้องของแฟนเพจนะคะ สำหรับลูกค้าที่หารถรุ่นเล็กใช้งานอยู่นะคะ โทรสอบถามได้เลย ศูนย์ เก้า สี่ สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด เก้า แปด ค่ะ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เก้า สอง สี่ สอง เก้า สอง ค่ะ รับเข้ามาแล้วนะคะ ที่ร้านเพชรรุ่งเรืองแทรกเตอร์นะคะ ตั้งอยู่ที่สามแยกไดโนเสาร์ตำบลกรุงเก่าอำเภอท่าคันโทจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ คันนี้ในราคานี้เลยนะคะ หนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทนะคะ มีโครงกันอ้อยแถมให้ด้วยนะคะ รับเข้ามาในสภาพสวยๆ สภาพนางฟ้านะคะ สนใจให้รีบโทรอยากได้ให้รีบจองนะคะ ร้านเพชรรุ่งเรืองแทรกเตอร์ ยินดีรับใช้ลูกค้าทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ